ทำนายฝันว่า จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นในบ้านค่ะก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะความฝันศาสตร์ลี้ลับกับน้ำค่ะเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะและทางช่องไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันออนไลน์ทุกชนิดควรสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ฝันว่าทาสีบ้านค่ะสีบ้านแบบคละกันหลายๆสีมีสีหลากหลายทำนายฝันว่า จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นในบ้านค่ะหรือไม่ก็จะมีคนมาขออยู่อาศัยด้วยนะคะ ดูดวงด้านความรักนะคะสำหรับคนที่ยังเป็นโสดช่วงนี้เสน่ห์แรงเกินห้ามใจค่ะมีคนมาลุมล้อมเอาใจ ส่วนคนที่ไม่โสดนะคะก็เตรียมตัววิวาสายฟ้าแลบได้เลยค่ะ มาดูดวงด้านการงานการเงินกันบ้างดีกว่านะคะด้านการงานก็ควรระมัดระวังเรื่องการทำงานผิดพลาด จนทำให้ถูกตำหนิได้นะคะถ้าหากทุ่มเทกับงานก็จะได้รับผลดีในอนาคตค่ะรอบข้างหากจะมาพึ่งพาให้เราช่วยกู้ช่วยรูดบัตรให้ช่วงนี้ควรจะปฏิเสธไปเสียก่อนนะคะเพราะอาจจะทำให้คุณต้องเสียทรัพย์แถมอึดอัดใจด้วยค่ะอาจจะเข้าหน้ากันไม่ติดเลยนะคะ เลขนำโชค 4 5 7 4 5 4 7 4 5 1 4 7 1 4 7 5 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆเคยฝันเห็นว่าทาสีบ้านใหม่กันหรือเปล่าคะถ้าเคยฝันเห็นแล้วเป็นอย่างไรก็อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ ส่วนใครที่อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ